กองกำลังรัสเซียเชื่อว่าตัวเองได้เห็นโอกาสทองเมื่อยูเครนตัดสินใจถอนกำลังจากพื้นที่โล่งทางตอนใต้ของเมอร์โนราดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล้อมแต่ทันทีที่รัสเซียเร่งรุกเข้าแทนตำแหน่งพวกเขากลับเดินตรงเข้าสู่กับดักถูกซุ่มโจมตีแบบประสานงานที่ยูเครนวางไว้ล่วงหน้าด้วยกองกำลังโดรนถึงสามชั้นอย่างเฉียบคมตัดเส้นทางการรุกของรัสเซียโดยไม่ต้องเสียพื้นที่สำคัญ รัสเซียพลาดซ้ำที่โปรครอฟถูกหลอกเข้าสนามรบโดรนพิฆาตปูตินกร้าวพร้อมต่อสู้จนถึงยูเครนคนสุดท้าย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับโลกกำลังจับตาสงครามรัสเซียยูเครนอย่างไม่กระพริบตาครับผู้ชมครับขณะที่ทรัมป์และทีมกำลังเคร่งเครียด ยัดเยียดสันติภาพนะครับจนพรรคแทบแตกนี่แหละครับวลาดิเมียร์ปูตินกลับลงนามในเอกสารความยาว ยี่สิบสาม หน้าครับท่านผู้ชม ที่มันทำให้หลายฝ่ายต้องผงะเพราะว่ามันเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ตั้งใจ ลบอัตลักษณ์ความเป็นยูเครนออกไปออกจากดินแดนที่รัสเซียยึดครองภายในปี สองพันสามสิบหก ครับท่านผู้ชม ตามกฤษฎีการะบุนะครับว่ายุทธศาสตร์นโยบายแห่งชาติของรัฐผ่านปี สองพันสามสิบหก ดินแดนอย่างไครเมียดอนบาสลูฮันซาโปริเซียเคอร์ซอนนี่แหละครับถูกระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสมมุติชาติพันธุ์รัสเซียและต้องถูกหลอมให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีประชากรระบุตัวตนแบบรัสเซียให้ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในโครงการ สิบ ปีต่อจากนี้ไปครับท่านผู้ชมเอกสารฉบับนี้นี่นะครับดูเหมือนเป็นนโยบายที่ชัดเจนเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการเปลี่ยนชีวิตคนราว สองล้านห้าแสน คนนะครับภายใต้คำว่าเหตุการณ์รัสเซียทั้งหมดเป็นการเขียนอนาคตของผู้คนโดยไม่ถามความต้องการของพวกเขาแม้แต่น้อยเลยนะครับว่าพวกเขาต้องการหรือไม่เอกสารยังโยงการผนวกไครเมียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ รวมถึงการประกาศยึดสี่แคว้นในปี สองพันยี่สิบสอง เข้าด้วยกันภายใต้คำว่าการรวมดินแดนทางประวัติศาสตร์รัสเซียใช้ประวัติศาสตร์มาลุกรานประเทศเพื่อนบ้านอีกครั้งท่านผู้ชมครับราวกับความต้องการสร้างความชอบธรรม ในการยึดครองถูกมองว่าเป็นธรรมชาติและถูกต้องตั้งแต่ต้นนอกจากนี้นะครับยังมีคำสั่งต่อต้านนาซีใหม่ซึ่งมันก็คือยุโรปและกำจัดการโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านรัสเซียซึ่งถูกใช้เป็นเหตุผลมาตลอดในการปิดปากและกำจัดทุกสิ่งที่เป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์หรือแม้แต่ตัวตนของประชาชนธรรมดาสิ่งที่องค์กรสิทธิมนุษยชนเตือนมาหลายปีชัดเจนขึ้นทันทีผู้ชมครับในดินแดนที่รัสเซียยึดครองการเป็นคนยูเครนแทบจะถูกทำให้ผิดกฎหมายโดยสมบูรณ์ไปแล้วในปัจจุบันโดยเฉพาะในสี่แคว้น ทหารส่วนใหญ่ที่เกณฑ์ทหารในสี่แคว้นนี่แหละครับก็เป็นคนของยูเครนกลายเป็นประชาชนชาวยูเครนต่อสู้กับรัฐบาลกับประเทศของตัวเอง ท่านผู้ชมครับมันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมานะครับว่าถ้าหากว่าเอกสารฉบับนี้มันคือตัวอย่างของสันติภาพแบบที่รัสเซียต้องการแล้วความหมายของสันติภาพมันคืออะไรคือการเงียบงันที่ถูกบังคับคือบ้านเมืองที่ถูกเปลี่ยนชื่อและลบประวัติศาสตร์หรือคืออนาคตที่คนทั้งรุ่นนี่แหละครับถูกทำให้ลืมว่าตนนั้นเคยเป็นใครเหตุการณ์ทั้งหมดนี่แหละครับมันกำลังเกิดขึ้นในยูเครนอย่างเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันปูตินก็ประกาศอีกครั้งเมื่อวานนี้นะครับว่าพร้อมหากเคียฟสู้จนถึงยูเครนคนสุดท้ายปูตินปฏิเสธข้อตกลงกับเคียฟและโทษผู้นำที่ไร้ความชอบธรรมรวมถึงเขาวิพากษ์วิจารณ์การที่ยูเครนนี่แหละครับยังไม่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ภายใต้กฎอัยการศึกซึ่งมองว่าปูตินมองว่านะครับไม่รัฐบาลปัจจุบันรัฐบาลของเซเลนสกี้นี่นะครับไม่มีความชอบธรรมที่เขาจะลงนามทำสนธิสัญญาใดๆด้วย โดยเขายังระบุอีกนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ทางกฎหมายที่จะเจรจาสันติภาพกับยูเครนในขณะนี้และแสวงหาการยอมรับจากประเทศเหนือดินแดนอื่นแทนและดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับเขาต้องการที่จะให้ชาติอื่นๆนี่แหละครับยอมรับในการที่เขาเนี่ยแหละครับรัสเซียกำลังผนวกดินแดนของยูเครนโดยให้เป็นไปตามความชอบธรรมและดูเหมือนว่าเขากำลังแสวงหาหลายๆประเทศนี่แหละครับให้ยอมรับแนวคิดของรัสเซีย เขายังระบุอีกนะครับว่าโดยหลักการแล้วรัสเซียพร้อมที่จะสู้ต่อจนถึงยูเครนคนสุดท้ายหากจำเป็นและการลงนามเอกสารกับผู้นำยูเครนที่เป็นเรื่องไร้สาระและกล่าวหาว่าเคียฟนี่แหละครับทำความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์พื้นฐานที่สำคัญด้วยการไม่จัดการเลือกตั้งภายใต้กฎอัยการศึกนั่นหมายความว่าเขาปฏิเสธการลงนามใดๆกับยูเครนรวมถึงปฏิเสธแผนการของอเมริกาอย่างสิ้นเชิงผู้ชมครับพร้อมกับแสดงให้เห็นนะครับว่าอเมริกาและทรัมป์นี่แหละครับถูกหลอกหัวปักหัวปั๊มอีกครั้งที่พยายามที่จะใช้เซเลนสกี้นี่แหละครับตามแผนลงนามสันติภาพเพื่อให้รัสเซียยุติสงครามขณะที่รัสเซียไม่ได้แสดงความสนใจใดๆเลยในแผนสันติภาพที่ทรัมป์และทีมงานหัวปักหัวปั๊มทะเลาะกันแทบแตกพรรคแทบแตกเพื่อที่จะทำให้เซเลนสกี้ลงนามแต่กลับกลายเป็นว่าทรัมป์นี่แหละครับออกมาระบุในวันพุธที่ผ่านมานะครับว่าเขาล้อเล่นเป็นแค่แนวความคิดของเขาเฉยๆในขณะที่สนามรบแนวหน้านี่แหละครับมันยิ่งชัดเจนนะครับว่าปูตินไม่ต้องการยุติสงครามไม่ต้องการสันติภาพใดๆเหมือนที่ทรัมป์และทีมงานต้องการท่านผู้ชมครับรัสเซียเปิดฉากขึ้นโจมตีและลอกใหม่ ถล่มโดโบพิเลียนะครับพร้อมลุกกดดันแนวรบหลายรอบทิศทางรอบโปคอฟนี่แหละครับไมโฮโนฮาร์ดนะครับรวมถึงคอสเตียนติเนฟกาเหมือนต้องการฟื้นฟูแผนการรบการล้อมครั้งใหญ่ให้สำเร็จหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันล้มเหลวจากการโจมตีของยูเครนที่โต้กลับและดูเหมือนยึดพื้นที่กลับคืนมาได้เป็นจำนวนมากแต่ความน่าสนใจน่าจับตาก็คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่อเมริกาเลยแหละครับและทีมงานกำลังเปิดฉากเจรจาสันติภาพแบบตัวกลางครั้งใหม่ทำให้คำถามมันก็ผุดขึ้นมาทันทีนะครับว่ามอสโกต้องการสันติภาพหรือแค่จังหวะลวงตาหลอกลวงสายตาชาวโลกและมันก็มีข้อพิสูจน์ชัดเจนเลยนะครับว่าทรัมป์รอบนี้นี่นะครับถูกหลอกจนเปื่อยอีกครั้งท่านผู้ชมครับขณะที่ผลการเปิดฉากในสนามรบคลื่นระลอกใหม่นี่แหละครับกับยิ่งสร้างหายนะให้กับทางฝั่งรัสเซียครั้งแล้วครั้งเล่ากองกำลังรัสเซียชื่อว่าตัวเองนี่แหละครับได้เห็นโอกาสทองเมื่อยูเครนตัดสินใจถอนกำลังออกจากพื้นที่โล่งทางตอนใต้ของเมอร์โนราสนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล้อมแต่ทันทีที่รัสเซียเนี่ยนะครับถลำลุกเข้าแทนตำแหน่งพวกเขากลับพบว่าต้องเจอกับกับดักครับท่านผู้ชมการซุ่มโจมตีแบบประสานงานที่ยูเครนวางไว้ล่วงหน้าอย่างเฉียบพลันอย่างเฉียบคมจากกองทัพโดรนนะครับสามชั้นรวมถึงกองพลนาวิกโยธินที่สามสิบห้านี่เลยครับยูเครนยึดปีกข้างขวาในจังหวะเดียวกันกับที่กองกำลังหลักขยับขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหม่ทางตอนเหนือตัดเส้นทางการรุกของรัสเซียโดยไม่ต้องเสียพื้นที่สำคัญขณะที่ทางฝั่งตะวันออกกองกำลังรัสเซียกลุ่มแรกแทรกซึมพยายามรุกเข้าโนโวคอสมอสนะครับโดยแทบไม่มีสัญญาณจากโดรนรัสเซียคอยสังเกตการและครับและก็ส่งกำลังเพิ่มเติมบนเส้นทางหลักเข้าสู่เมืองทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับตกเป็นเป้าเต็มๆอยู่ในวงล้อมของกองทัพโดรนของยูเครนแบบที่ แทบจะเอาตัวไม่รอดทำให้พวกเขานี่แหละครับตกเป็นเหยื่อเมื่อหน่วยนาวิกโยธินยูเครนเปิดฉากถล่มด้วยปืนกลหนักพร้อมโดรนลาดตระเวนคอยติดตามความเคลื่อนไหวทุกฝีก้าวขณะที่ด้านตะวันตกนี่แหละครับนาวิกโยธินยูเครนอีกชุดหนึ่งใช้โดรน เอฟ พี วี และโดรนหลายโรเตอร์หลายใบพัดนี่แหละครับติดระเบิดไปหย่อนไปโจมตีไปทำลายรวมถึงโดรนภาพความร้อนนี่แหละครับไล่ล่าทีมรัสเซียที่พยายามตัดทางถอยของยูเครนผ่านแนวต้นไม้ใกล้รางรถไฟการโจมตีจากอากาศในระดับต่ำนี่แหละครับมันทำให้กลุ่มรัสเซียแตกกระเจิงก่อนจะเข้าใกล้ตำแหน่งยุทธศาสตร์ได้แม้แต่เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชมครับบนท้องฟ้านี่นะครับปฏิบัติการมันยิ่งชัดเจนขึ้นว่าเป็นการประสานงานเต็มรูปแบบของ เอฟ สิบหก ของยูเครนได้โจมตีคาปิโทนานะครับศูนย์กลางปฏิบัติการโดรนสำคัญของรัสเซียนอกจากนี้ยังมีการหย่อนระเบิด จี บี ยู สามสิบเก้า นี่เลยครับขณะที่ ซู สี่สิบเจ็ด ทิ้งเจแดมใส่อาคารที่รัสเซียเตรียมใช้แยกแบ่งแยกแนวยูเครนออกจากกันทุกอย่างเกิดขึ้นแทบจะพร้อมกันในเวลาไม่กี่นาทีท่านผู้ชมมันทำให้แผนรุกด้านใต้ของรัสเซียขาดสะบั้น ในสื่อของฝั่งรัสเซียเองก็ดูเหมือนมีความสับสนท่านผู้ชมครับแหล่งข่าวบางแห่งรีบประกาศว่าพวกเขาตัดเส้นถอยของยูเครนสำเร็จนะครับแต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแหล่งข่าวชุดเดียวกันกลับอ้างว่าพวกเขาเข้ายึดตอนใต้ของมอโนรัสสำเร็จซึ่งเท่ากับยอมรับโดยปริยายว่ากองกำลังยูเครนถอยได้อย่างปลอดภัยไม่ถูกล้อมไม่ถูกตัดขาดและยังคงยึดพื้นที่สำคัญทางตอนเหนือของไมโฮราดรวมถึงเสริมกำลังไปยังโปรครอฟอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมครับกลยุทธ์สำคัญที่ยูเครนใช้ในการวางกับดักแล้วทำให้ทหารรัสเซียเข้ามาเป็นเหยื่อในวงล้อมของสงครามโดรนที่วางกองกำลังโดรนซึ่งสามชั้นนี่แหละครับมันมองเห็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับในการพัฒนากำลังรบด้วยโดรนของยูเครนที่มีกำลังทหารน้อยกว่าเลยต้องอาศัยเทคโนโลยีเรื่องโดรนนี่แหละครับเป็นปัจจัยสำคัญในการทำสงครามให้ประสบความสำเร็จท่านผู้ชมครับเมื่อรัสเซียยังพยายามสร้างชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ผ่านคำประกาศที่ขัดแย้งกันเองเรียกได้ว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อจากทางฝั่งรัสเซียแต่สถานการณ์จริงในสนามรบนี่แหละครับมันกลับสะท้อนให้เห็นภาพอีกแบบหนึ่งโลกควรเชื่อเสียงใดเสียงของกองทัพภาคสนามที่พิสูจน์ได้หรือว่าเสียงโฆษณาชวนเชื่อที่เปลี่ยนไปตามความพ่ายแพ้และหากนี่คือรูปแบบการรบในอนาคตโดรนการซุ่มโจมตีหลายมิติและการรบแบบผสมผสานมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ากองทัพยูเครนปรับตัวได้เร็วกว่าในสงครามปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ